สำหรับคนที่มีปัญหาหน้าท้อง มีห่วงยางหรือมีพุงหมาน้อย ออยมีท่ากระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง 3 ท่ามาฝากค่ะ ท่าแรก dumbbell crunch นอนลงและชันเข่าขึ้นค่ะ เราสามารถใช้ดัมเบลหนักๆสักคู่มาขัดเท้าไว้ไม่ให้ลอยจากพื้นได้ค่ะ ออยจะถือดัมเบลน้ำหนัก 4 กิโลไว้ 1 ลูก แล้วชูขึ้นสู่เพดานค่ะ ออกแรงจากหน้าท้อง ยกลำตัวขึ้นจากพื้น แขนตรงชูดัมเบลขึ้นสู่เพดานค่ะ ท่านี้ออยอยากให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนเป็นหลักนะคะ ทำ 20 ครั้งค่ะ ครบแล้วขอพักสั้นๆ แค่ 30 วินาทีพอค่ะ มาต่อท่าที่ 2 leg raise and pull over ท่าเตรียมนอนเหยียดขาตรง มือถือดัมเบลแนวตั้ง วางไว้เหนือศีรษะ งอข้อศอกได้เล็กน้อย ออกแรงจากหน้าท้อง ยกขาตรงขึ้นมาให้ตั้งฉากกับพื้น พร้อมกับยกดัมเบลขึ้นมาเข้ามาหาขาค่ะ ท่านี้ให้โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างเป็นหลักค่ะ อย่าลืมการหายใจนะคะ จังหวะยกแขนกับขาขึ้นมาให้หายใจออกค่ะ ทำ 20 ครั้งแล้วพัก 30 วินาทีค่ะ ท่าที่ 3 bicycle นอนหงายชันเข่าขึ้นมามือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ ออกแรงจากท้อง ยกลำตัวขึ้นมาให้สะบักลอยจากพื้นค่ะ จากนั้นดึงเข่าเข้ามา พร้อมกับบิดตัว เอาข้อศอกไปชนกับหัวเข่าด้านตรงข้ามค่ะ ทำซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำ 20 ครั้งค่ะ ท่านี้จะโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ เสร็จแล้วพัก 30 วินาที เราเริ่มท่าที่ 1 ใหม่ ทำทั้งหมด 3 เซตค่ะ 3 ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง ทั้งด้านบน ด้านล่าง และด้านข้าง แต่เราต้องทำควบคู่กับการ cardio เพื่อลดไขมันไปด้วยค่ะ เพราะการทำท่าออกกำลังกายเหล่านี้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทำให้พุงของเราเล็กลงได้ค่ะ สิ่งที่ถูกต้องและสำคัญมาก คือเราต้องลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันค่ะ